ก็เป็นมะเร็งตับนี่นะมีคนก็มาพูดว่าหมอสมหมายเนี่ย ถ้าเป็นมะเร็งเนี่ยหาหมอสมหมายมีโอกาสรอด แล้วก็มาเลยแหละให้ลูกเขยพามา ตั้งแต่รักษามาตั้งแต่ตอนนั้นเลยแหละ
ครับ
ก็สิบกว่าปีมาแล้ว
สิบกว่าปีมาแล้ว
อาการก็ดีขึ้นเนี่ยแข็งแรงขายของทำอะไรได้
ครับ
จนคนแถวนั้นเขา เขาว่ามันเป็นมะเร็งยังไงมันยังอยู่ได้ คนอื่นก็ตายกันหมด นี่มันก็อยู่มันตั้งสิบสี่ปีนี้แล้ว
สิบสี่ปี
ถือก็สุดยอด
ครับ
แล้ววันหนึ่งที่มาเนี่ยแกบอกว่าเดี๋ยวผมจะไปเยี่ยมคุณนะคุณประเสริฐ
ครับ
ไปกินไก่ย่างเพราะเราขายข้าวเหนียวไก่ย่างใช่ไหมล่ะ
ครับ
พอเสร็จตับแล้ว อยู่กลางวันเรากำลังยืนอยู่ คุณประเสริฐไก่ย่างไม้หนึ่งเอ๊ะ หมอสมหมายมาหา
คุณหมอไปฮะ
เราก็ดีใจมากแกก็ดีใจ คือพอเวลาผมมาหาแกเนี่ยเวลา ผมมาถึงปั๊บเนี่ย แกบอกว่า ฉันไม่ต้องฉันไม่ต้องเห็นหน้าคุณหรอกฉันได้ยินเสียงคุณฉันก็จำได้แล้ว
อืมครับ
แกพูดแบบนั้นเรา
ครับ
เราก็ภูมิใจดีใจเออแกสนใจฝากคนไข้แกไม่ทิ้งไม่ไม่ฟ้าง แกช่วยทุกอย่าง
ผมเชื่อมั่นตั้งแต่ทีแรกแล้วครับ
ครับ
ผมถึงได้มา เพราะผมเห็นดูจากในในเฟซบุ๊กและตอนนั้น
ครับ
ผมก็เลยอยากอยากมามาก อยากหาย
ครับ
อยากทำอยากทำงาน
ครับ
ยาแคปซูล G-Herb วัน ยาแผนโบราณ ยาจากสมุนไพร บำรุงน้ำเหลือง บำรุงร่างกาย